Khamin อย่าเพิ่งไป ไม่ต้องถือเลยถ่ายให้มันเนียนๆวะ นี่นะคะเราจะไปแกล้งเพื่อนแล้ว ในถุงนั้น
นี่นะคะทุกคน
ก็มีรองเท้านะคะแล้วก็จะไปแกล้งเพื่อนเอาไปขยะ
กูลืมทิ้งว่ะมึงเอาไปทิ้งให้หน่อย
บอกให้แน็กอยู่ไหน
บอกว่าจะไปกิน
อยู่ไหนนั่นไงแล้วก็อยู่นั่น นั่นมันใคร
อ้าวแล้วเพื่อนคนไหนวะเดี๋ยวกูไปดูก่อน
รถใครรถใคร
คุยกันแต่ว่า ลองความใจคุณเขาอยู่ไปทิ้งให้หน่อยเด้อ
เนี่ยมึงเอาไปทิ้งให้มันหน่อย
ไม่มึงเอาไปทิ้ง
เอาสุภานี้ไหม เอามึงไม่ถามทะเบียนเขามาติหนู
โทรถามดิ
กูลืมถามเลย
ไม่ช่องจ้า มีเงิน200ด้วยนี่
กูมี80 บาท
โดนค่ะเพื่อนก็ลืมไหม
ไม่ชวนจานเมฆวะ
ชวนปะล่ะถ้างั้นอ่ะ
ถามค่ะแล้วก็จะไปแกล้งเพื่อน
อะไร ไม่เอามึง
เอาแม่มึงอย่าเพิ่งไป
Hello, it's me.
มึงถ้ามันไม่ใช่นะ เดี๋ยวกุญแจรถมันอยู่ไหนไม่ใช่อยู่ในถุงขยะหรอแม่มึงไม่คุยขยะ
มึงถืออยู่เมื่อกี้อีดอก
ไม่ได้ถือแสดงว่ามันอยู่ในถุงขยะมึงไปเอาเลยไม่มีมึงไปเอา
ไม่มึงถือไม่มึงเอาเลย ไม่
แม่มึงไปค้นเลย
บอก
มึงเป็นคนเอาไปทิ้งมึงเอาไปพ้น
กูละอี
อะไร
กูรู้เลย ต้องมาแกล้งกู
ทิ้งได้ลงคอ
ทิ้งลงมาแรง
ปาร์ตี้
เลือกเองไหมเนี่ย
ฮะ
เลือกเองไหมเนี่ย
เลือกเองสิ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ สวยมาก
จริงๆว่ากูไม่ได้จะไปไหนหรอกกูจะไปตลาดน้อย
แกงกูไอ้สัส
ก็ไม่มีเงิน ไปตลาดน้อยด้วยกันปะ
ตลาดน้อยอะไรก็เรามอแสงมาแล้ว
กูจะไปกินข้าวบนหอแหมกูตั้งใจเอานี้มาให้มึงเฉย
เก่งมากทำไมกล่องมันเบี้ยวพวกมึงทำกล่องกูพัง
ฝนมันตกใส่
เออวันไปกิน อันนั้นแหละ ได้ไป
ทำไมมึงไม่สวยเหมือนกู
ทำไมไม่สวยเหมือนกู
เออเธอสิ อีสัตว์กูจะโดนตก
ก็มึงโยนลงถังขยะเองอะ ทิ้งไม่ลงคอมึงจะไม่สงสัยอะไรเลยเหรอว่าขยะอะไรเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
อาจจะบอกกับน้ำกูก็ได้บ้าง
มึงถือไปให้เลยแล้วกูเอารถไปเก็บก่อน โทรเรียกที
นี่นะคะ
ขอ5 นาที
ไปวิ่งวิ่งหนีมัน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 
5 นาที
Run.
เอามีด เอามาเร็วๆ
ส่งมอบค่ะส่งมอบ
ไม่ต้องส่งแล้วอีสัตว์
What you say?
รุนแรงทำไมรุนแรงอ่ะ
กูฟ้องอาจารย์เมฆเด้
ฟ้องเลยอาจารย์เมฆดูมันทำ
อาจารย์บอก
ปืนแล้ว
อาจารย์บอกแหม ทุเรศอะโยนของตัวเองลงถังขยะได้ยังไง
ได้เหรอได้มันเอาขยะทิ้งมันเอารองเท้าทิ้งอ่ะ
ไป
Bye.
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 See you.
See ya.
See you guys later.
ไปตลาดน้อยเรา
ตื้อ